ตอนนี้นะคะจอยอยู่ที่บ้านขนาบนากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะจอยจะพาทุกคนนะคะ ลงเรือค่ะทุกคนเออเดี๋ยวเราจะลงเรือนะคะ ไปตักปูแพกันค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าค่ำคืนนี้ปูแพจะเยอะขนาดไหนได้ค่ะทุกคนเออไปเร็วไปเร็วมาเร็วตักปูแพค่ะ ปูแพ ปูแปนหรือบางคนเรียกว่าปูใบไม้เป็นปูที่อยู่ซ่องน้ำอาศัยอยู่ตามพื้นที่ป่าชายเลนแต่เวลาวางไข่จะลงไปวางไข่ในทะเลช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปูแพเหล่านี้นะคะจะลอยกันเป็นแพเพื่อจะออกไปสู่ทะเลทำการผสมพันธุ์และก็วางไข่ค่ะสวัสดีค่ะจอยมาแล้วค่ะเสียงแจวแจวมาแต่ไกลค่ะโมเธอมาแล่ที่ตะค่ะปูแพเต็มไปหมดเลยทุกคนค่ะบอกเลยว่าค่ำคืนนี้เราตักปูแพกันนุกตักกันร้อยละค่ะตัวเลขที่คิดว่าห้ายังยังเจ๊กเจ๊กสำหรับปูแพนะคะจะเป็นปูตัวเล็กราวประมาณ สี่ถึงห้า เซนค่ะเพื่อนๆค่าเรียวเล็กมีข้นอ่อนๆว่ายน้ำเร็วค่ะแต่ละพื้นที่นะคะอาจจะเรียกไม่เหมือนกันค่ะบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าปูเป็นหรือบางพื้นที่เรียกว่าปูใบไม้ค่ะสาเหตุที่เรียกว่าปูใบไม้นะคะเวลาเขาลอยน้ำมาลักษณะจะเหมือนใบไม้แห้งที่ลอยมาตามน้ำค่ะแต่แถวบ้านจอยนะคะจะเรียกว่าปูแพค่ะเพื่อนๆสาเหตุที่เรียกว่าปูแพนะคะเขาจะลอยกันมาเป็นแพค่ะดังนั้นนะคะชาวบ้านพอเห็นว่าปูลอยมาเป็นแพก็เรียกว่าปูแพเลยค่ะดังนั้นนะคะปูชนิดนี้แต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นจึงมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันค่ะปูชนิดนี้นะคะพบมากได้ในหลายจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับป่าชายเลนหรือว่าติดกับทะเลค่ะธรรมชาติของมันนะคะจะอาศัยอยู่พื้นที่ป่าชายเลนเช่นเดียวกับปูสะแมค่ะแตกต่างที่ว่าปูชนิดนี้นะคะไม่ขุดรูค่ะทุกคนแต่อาศัยอยู่ตามโคนไม้ตามต้นไม้ตามรากไม้เมื่อตัวโตเต็มวัยนะคะถึงวัยเจริญพันธุ์นะคะก็จะลอยน้ำออกจากป่าชายเลนเพื่อนๆมากันคิดว่าเป็นแพเป็นแพคิดว่าฮ่ายังยังเจ๊กเจ๊กเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนี่เลยค่ะเพื่อจะเดินทางออกไปสู่ทะเลเพื่อทำการผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ค่ะเมื่อเข้าทำการผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่กลางทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเมื่อมีลูกปูนะคะก็จะเดินทางกลับมายังป่าชายเลนเหมือนเดิมค่ะเพื่อที่จะมาอาศัยหาอาหารในป่าชายเลนนี่ต่อเพราะว่าเขาโตแล้วเขาก็จะเวียนออกไปนอกเลคือวัฏจักรชีวิตจะเป็นพันนี้แหละค่ะสำหรับปูแพช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะโดยการสังเกตวันที่วันน้ำทะเลขึ้นสูงมากๆค่ะทุกคนค่ะ น้ำก็จะเข้าไปท่วมในป่าชายเลนแล้วทีนี้นะคะปูแพนับพันนับหมื่นตัวเขาก็จะอาศัยจังหวะที่น้ำทะเลสูงนี่แหละค่ะลอยตามกระแสน้ำออกไปสู่ทะเลค่ะแล้วทีนี้ชาวบ้านนะคะก็จะเตรียมไฟฉายเตรียมสวิงค่ะทุกคนค่ะพายเรือไปตามลำคลองเลยค่ะทุกคนค่ะใช้ไฟฉายในการส่องเล่จุดไหนที่เริ่มเห็นปูแพมากๆก็ทำการตักเลยทุกคนเออไม่ต้องรอช้าค่ะคิดว่าเอาสวิงสายไปสายมาสายไปสายมาคือว่ามันเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ปูแพนะคะไม่ได้มีให้ตักตลอดทั้งคืนค่ะทุกคนจะมีแค่ช่วงหัวค่ำไปจนถึงประมาณสามทุ่มหรือว่าสี่ทุ่มค่ะเพราะว่าเวลาผ่านไปหรือว่าเวลาดึกไปว่านั้นนะคะปูชนิดนี้นะคะจะไม่อยู่บริเวณผิวน้ำนะคะเขาจะลงไปอยู่ใต้น้ำที่นี่เราก็ไม่สามารถตักได้แล้วค่ะปูแพหนึ่งปีมีกินแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆค่ะนั่นก็คือช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมค่ะแล้วที่นี่แต่ละพื้นที่นะคะปูแพจะขึ้นไม่เหมือนกันค่ะทุกคนคะเหมือนช่วงนี้นะคะบ้านจอยนะคะจะมีปูแพขึ้นแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนมันจะขึ้นแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนเท่านั้นหลังจากนั้นก็จะไม่มีแล้วค่ะถ้าพูดง่ายๆนะคะเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเนี่ยเรามีลุ้นอยู่แค่ประมาณ สองถึงสาม คืนนี่ทุกคนเออพอหลังจากนั้นไม่ใช่มีแล้วนี่ค่ะ ตึงได้บอกไงคะว่าปูแพหนึ่งปีมีกินแค่ครั้งเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะปูชนิดนี้สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆค่ะไม่ว่าจะดองน้ำปลานำไปทอดกรอบนำไปต้มหวานบางพื้นที่นะคะอาจจะนำไปทำยำค่ะหรือบางคนนะคะจะนำมันของปูแพนี่แหละค่ะไปทำล้นค่ะทุกคนเออเพราะว่าปูแพนะคะมีมันที่ว่าเลื่องแล้วก็น่ากินมากๆค่ะแล้วถ้าเกิดว่านะคะได้นำมาคลุกกับข้าวร้อนๆทุกคนเออคิดว่าได้เร่งออกค่ะแต่วันนี้นะคะสำหรับบ้านจอยนะคะจอยขอนำเสนอเมนูปูแพต้มหวานค่ะทุกคนค่ะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลพอประมาณค่ะตั้งไฟจนว่าน้ำตาลนี่มันเคี่ยวมันรัดไปกับตัวปูแพทุกคนเออพอมาฉีกกระดองเล่ให้คิดว่าไข่ในกระดองได้เร่งออกค่ะรสชาตินะคะก็จะออกหวานหวานไปทางน้ำตาลค่ะและที่สำคัญนะคะบอกเลยค่ะว่าไข่และมันปูแพนะคิดว่าร้อยพี่น้องเออได้เร่งออกมันมันตุ๊บนี่คิดว่า